สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เป็นวันวิทยาศาสตร์ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา วันนี้เราก็เลยไม่ได้จัดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียน ครูใหม่ก็เลยนำกิจกรรมวิทยาศาสตร์ การทดลองวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆ ให้เด็กๆทดลองทำที่บ้าน โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในบ้านของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่ครูใหม่มีที่บ้าน มีอะไรบ้าง อ่า น้องไข่ข้าว อันนี้อะไรลูก อันนี้มะนาว มะนาวนะคะ อุปกรณ์ที่อยู่ในตัวของเราเอง มะนาว ไม้หนีบผ้า มีช้อน ช้อนกาแฟนะ มีบล็อกไม้ของเล่นของน้องขวัญข้าวนั่นเอง นี่แล้วก็มีก้อนหินนะคะที่มาเก็บมาจากหน้าบ้าน อ่าแล้วก็มีกระปุกยาฟ้าทะลายโจรนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะเด็กๆอ่ะ อุปกรณ์เหล่านี้หาได้ในบ้านของเราเอง เด็กๆจะมีอย่างอื่นก็ได้นะคะ เราจะมาทดลองกันว่ามันสามารถ ลอยน้ำได้ไหม ลอยหรือจมอ่ากิจกรรมวันนี้ จมหรือลอยจากที่เราดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันอ่า อ่ะเดี๋ยวเอาอะไรก่อนดีน้องแผ่นข้าวเอามะนาว มะนาวเอาไหนคะลูก มะนาวกับ ที่หนีบผ้าก่อนแล้วกัน เด็กๆดูสองของสองอย่างนี้นะคะ มีลักษณะที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเราจะมาทดลองว่า อันไหนสามารถจมน้ำได้ อันไหนสามารถลอยน้ำได้ เด็กๆคิดว่าอันไหนลอยน้ำได้คะ ใครคิดว่ามะนาวลอยน้ำได้ยกมือขึ้น คลิปหนีบผ้าแม่หายแล้ว ใครคิดว่าคลิปหนีบผ้าลอยน้ำได้ยกมือขึ้น อ่า ถ้าเด็กๆอยากรู้เราต้องมาลองทำดู เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะคะ เอาคลิปหนีบผ้าก่อนแล้วกัน พร้อมนะคะ นี่กระมังน้ำครูใหม่เตรียมไว้แล้ว พร้อมนะคะ ทางแผ่นผ้าดูนะหนึ่ง สองสาม ปิ้ง เด็กๆสังเกตดูนะคะ จมหรือลอย จมหรือลอย อ่า มันลอยอยู่เหนือน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ มันลอยอยู่ในน้ำเลย แต่เด็กๆดูดีๆนะ มันลอยแต่มีบางส่วนที่มันจมอยู่ในน้ำนะคะ เด็กๆ มันไม่ได้ลอยทั้งหมดนะคะ มีบางส่วนที่มันจมลงไปอยู่ในน้ำนะคะ อ่ะ ต่อไปเราจะมาทดลองมะนาวนะคะ มะนาว มะนาวลูกใหญ่เลย เรามาดูกันว่ามันจมหรือลอย พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม จุ้ม โอ้โหโอ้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 ตอนแรกเหมือนมันจะจมนะจมไหมเนี่ยจมหรือลอยจมหรือลอยมันลอยขึ้นมา เหมือนกันค่ะมีบางส่วนที่มันจมลงไปในน้ำนะคะแล้วบางส่วนที่มันลอยอยู่เหนือน้ำนั่นเอง เด็กๆสังเกตดูนะคะเด็กๆสังเกตดูนะคะ อ่ะต่อไปครูใหม่จะเอาอะไรดีนะ บล็อกไม้ และก้อนหินค่ะ บล็อกไม้และก้อนหินเด็กๆคิดว่าบล็อกไม้กับก้อนหินอันไหนจะลอยน้ำคะ ก้อนหิน บล็อกไม้ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะพร้อมแล้ว เอาบล็อกไม้ก่อน หนึ่งสองสาม ถึง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจมหรือลอยจมหรือลอยน้องขวัญข้าวจมหรือลอยลูกจมหรือลอย มันตะแคงค่ะเอาน้องขวัญข้าวช่วยแล้วน้องขวัญข้าวซ่อมลงไปแล้วค่ะซ่อมลอยน้ำหรือจมน้ำคะเด็กๆสังเกตดู อ่าสรุปว่ามันลอยอยู่เหนือน้ำนั่นเองอ่ะทดลองอ่ะน้องขวัญข้าวเอาก้อนหินลูก มาเราจะเอาก้อนหินนะคะเอาใส่ในน้ำค่ะ น้องเอาก้อนหินใส่ในน้ำโอ้ยลงไปแล้วค่ะเป็นยังไงคะเด็กๆตุ้มเลยเอ๊ะอะไรลงไปด้วย อะไรลงไปด้วยโอ้โหน้องขวัญข้าวช่วยสองก้อนเลยมันลอยลงไป มุดลงไปในน้ำเลยดำลงไปในน้ำสองก้อนเลยค่ะก้อนหินอ่าเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วเอาน้องช่วย อ่ะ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 ช้อนนะคะช้อนลงน้ำนะโอ้ย อ่ะหนึ่งสองสามเอาลงใหม่นะคะ ลงไปในน้ำนะคะค่อยๆค่อยๆค่อยๆหนึ่งสองสามจุ้ม ลงไปในน้ำหมดเลย มันลอยน้ำ เห็นไหมมันจมลงไปในน้ำอ่า เด็กๆดูสิมีบางสิ่งที่สามารถลอยในน้ำได้อ่ะอันนี้ทำให้มันจมมันก็ไม่จมนะคะ อ่าทำไมวัสดุบางชิ้นสามารถลอยน้ำได้วัสดุบางชิ้นถึง สามารถจมน้ำได้นะคะ สิ่งบางสิ่งมีลักษณะแน่นอนมีน้ำหนักที่หนัก หนัก จึงสามารถจมลงไปในน้ำได้แต่เอเรือเรือลำใหญ่ๆเลยทำไมสามารถลอยบนน้ำได้นั่นหมายถึง เรือ มีน้ำหนักที่มากแต่ไม่สามารถสู้แรงดันของน้ำได้น้ำในทะเลมันกว้างใหญ่มากเลยมันมีแรงดันมากกว่าเรือจึงสามารถลอยอยู่บน เหนือน้ำได้นี่เช่นเช่นเดียวกัน อะไรที่ลอยน้ำมีมะนาวใช่ไหมคะ มะนาวแสดงว่าหนึ่งน้ำหนักมันต้องมีน้ำหนักที่น้อยกว่าน้ำมันจึงสามารถลอยอยู่บนเหนือน้ำได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเด็กๆลอง ดูอุปกรณ์ที่เรามีในบ้านนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วเด็กๆลองมาทดลองดูว่าสิ่งไหนลอยน้ำสิ่งไหนจมน้ำและเด็กๆอัดคลิปส่งมาให้คุณครูใหม่ดูด้วยนะคะ แล้วครูใหม่จะรอชมนะคะเด็กๆโอเควันนี้หมดเวลาของครูใหม่แล้วแล้วเดี๋ยวครูใหม่รอชมคลิปจากเด็กๆนะคะ ขอบคุณค่ะที่ตั้งใจ ฟังตั้งใจชมและขอบคุณ ลูกศิษย์ตัวน้อย ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะวันนี้หมดเวลาของครูใหม่แล้วสวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายพี่กันค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่กันค่ะน้องบ๊ายบายยิ้มหวานหน่อยค่ะสมาย ยิ้มหวาน